ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เปิดนาทีเสต๊อดเผชิญหน้าทหารกัมพูชากองกำลังบูรพาบุกจับเขมรสองกลุ่มรวดมุดช่องธรรมชาติสารภาพหมดหางานทำในไทยจากที่มีการรายงานจากการทำรั้วค่ะบริเวณปราสาทตาเมือนธมรวมถึงการปิดด่านที่สำคัญโดยเฉพาะช่องทางธรรมชาติทำให้มีผู้ลักลอบเข้ามาเป็นจำนวนมากทั้งฝ่ายไทยค่ะก็ได้มีการเข้าจับกลุ่มผู้ชาวกัมพูชาจำนวนมากท่ามกลางผู้นำกัมพูชาที่ยังคงมีการขู่จะสั่งให้แรงงานกลับประเทศทั้งนี้ความเคลื่อนไหวของสถานการณ์ที่สำคัญได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยที่ปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้มีการเดินทางไปตรวจเยี่ยมและกล่าวถึงสถานการณ์ภาพรวมในพื้นที่กองกำลังสุรนารีว่าหน่วยทหารในพื้นที่ที่อยู่แนวหน้ามีภาระงานอย่างหนึ่งส่วนทหารแนวหลังก็จะมีแนวทางอีกส่วนหนึ่งซึ่งงานด้านกิจการพลเรือนที่ทำร่วมกับฝ่ายปกครองเน้นเรื่องการทำความเข้าใจกับประชาชนหรือมีเหตุที่ไม่ปกติก็จะต้องมีการใช้ช่องทางสื่อสารไม่ให้ประชาชนเกิดความตื่นตระหนกรวมถึงดูแลรักษาความปลอดภัย เมื่อถามว่าแนวโน้มการท่องเที่ยวในพื้นที่ปราสาทตาเมืองธมที่เพิ่มสูงขึ้นพลตรีวินไทยกล่าวว่าการที่มีนักท่องเที่ยวมาเพิ่มขึ้นอย่างน้อยมีผลเชิงบวกกับเศรษฐกิจในพื้นที่ซึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ประชาชนเกิดความสนใจโดยเฉพาะการเยี่ยมชมโบราณสถานซึ่งกรมศิลปากรได้มีการขึ้นทะเบียนไว้รวมร้อยปีแล้วแต่คนไทยในภูมิภาคอื่นอาจไม่ค่อยให้ความสนใจจากสถิติจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวกลุ่มปราสาทตาเมือนเพิ่มขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาจำนวนมากเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่มีความเชื่อมั่นในการทำงานของทหารในการดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่และสถานการณ์ก็ไม่ได้อยู่ในความน่ากังวลในส่วนประเทศเพื่อนบ้านฝั่งกัมพูชาสามารถปฏิบัติหน้าที่และอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวได้อย่างดีเมื่อถามว่าฝ่ายกัมพูชาได้มีการปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร ไอ โอ สร้างเหตุการณ์ต่างๆจะมีผลกระทบต่อชายแดนอย่างไรพลตรีวินไทยกล่าวว่าไม่มีอะไรน่ากังวลเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายอยู่ในระดับปฏิบัติยังใช้ช่องทางความสัมพันธ์ในการพูดคุยส่วนปัญหาการกระทบกระทั่งกันมีเพียงเล็กน้อยและแนวโน้มไม่ได้พัฒนาไปสู่ที่น่ากังวลและไม่ว่าใครมีวัตถุประสงค์ในการสื่อสารอย่างไรเชื่อว่าสังคมจะดูออกแต่อย่างน้อยก็ต้องใช้วิธีการเจรจาพูดคุยและขอความร่วมมือกันไทยมีจุดยืนในการนำเสนอข้อมูลโดยไม่ขยายความขัดแย้งผ่านการสื่อสารแต่เน้นเรื่องของข้อมูลและข้อเท็จจริงเมื่อถามว่าแนวคิดในการสร้างรั้วเขตพื้นที่ปราสาทตาเมืองธมเป็นอย่างไร พลตรีวินไทยกล่าวว่าเรื่องนี้ต้องดูในรายละเอียดต่อไป เพียงแต่มีการพูดถึงในอดีตที่มีการสร้างในลักษณะที่ไม่เชิงเป็นรั้วแต่เป็นประตูผ่านเข้าออกอาจจะทำเพื่อความปลอดภัยเพราะในอดีตสภาพเป็นป่ามากกว่านี้ซึ่งในขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลว่าจะสร้างใหม่หรือไม่เพราะการจะสร้างอะไรในพื้นที่ละเอียดอ่อนอาจจะต้องให้ระดับนโยบายระดับผู้บังคับบัญชาหรือผู้บริหารซึ่งกองทัพบกในฐานะผู้รับผิดชอบในพื้นที่ก็จะต้องทำอยู่ภายใต้กรอบของผู้บังคับบัญชาซึ่งในวันนี้ก็จะทำให้พื้นที่ที่รับผิดชอบมีระเบียบและเรียบร้อยมากที่สุดล่าสุดข่าววันนี้วันที่ เก้า กรกฎาคม กองกำลังบูรพากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งได้มีการเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม กองกำลังบูรพาโดยหน่วยเฉพาะกิจคลองหาดหน่วยกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสองศูนย์สาม และหน่วยร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสามศูนย์สาม ร่วมกับสภ.คลองหาด สภ.คลองน้ำใส ตรวจพบแรงงานชาวกัมพูชาลักลอบใช้เส้นทางธรรมชาติเพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาในประเทศกัมพูชาจำนวนสองครั้งในพื้นที่บ้านหนองปรือ ตำบลผ่านศึก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว และบ้านเขาดิน ตำบลคลองหาด อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว จำนวน สามสิบหก คนจากการซักถามเบื้องต้นค่ะ กลุ่มแรกมีการลักลอบทำงานรับจ้างก่อสร้างอยู่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี เป็นระยะเวลา สอง ปี และจะเดินทางกลับภูมิลำเนาที่ประเทศกัมพูชา เนื่องจากหมดงาน เมื่อมาถึงที่จะมีชาวกัมพูชามารอรับตามแนวเขตแดนข้ามไปยังฝั่งประเทศกัมพูชา แต่ได้ถูกเจ้าหน้าที่ตรวจพบและจับกุมเสียก่อนกลุ่มที่สองค่ะเข้ามาทำงานรับจ้างเกษตรกรรมที่อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว เนื่องจากเข้ามาโดยการลักลอบ เมื่อเสร็จงานจึงมีการกลับประเทศกัมพูชาด้วยการลักลอบผ่านเส้นทางธรรมชาติ ซึ่งทั้งหมดเจ้าหน้าที่ได้มีการส่งตัวให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป